สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสกลับมาทักทายกันอีกครั้งนะครับ เป็นช่วงเวลาวันหยุดอีสเตอร์ ก็เลย เอ่อ นึกขึ้นมา อยู่ๆมันก็นึกขึ้นมาได้ว่า เอ๊ะ เรียนภาษาเยอรมันยากจังเลย ทำยังไงดีนะครับ วันนี้ก็เลยเหมือนจะมี เอ่อ เคล็ดลับ ก็ไม่เชิงว่าเคล็ดลับนะครับ หมายถึง เอ่อ ข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆมาฝากกัน ว่าในช่วงเวลาที่เราเหนื่อยหรือว่าท้อใจในการเรียนภาษาเยอรมันเนี่ย เราควรจะคิดหรือว่าทำยังไงดีเพื่อที่จะให้เราได้มีกำลังใจในการเรียนต่อไป ให้ประสบความสำเร็จตามที่เราตั้ง เอ่อ ความตั้งใจไว้นะครับ มันก็เริ่มจากตัวเองนี่แหละนะครับ เอ่อ ไม่ได้อะไรมากมาย แล้วก็จากประสบการณ์ที่ เอ่อ สอนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอ่อ บางคนหรือว่าหลายๆคนไป เอ่อ ก็คือ เอ่อ ปกติตัวเราเองเนี่ยจะเป็นคนขี้เกียจอ่านหนังสือมากๆนะครับ แล้วก็เวลาเรียนอะไรยากๆเนี่ย เรารู้สึกว่ามันยากเนี่ย เราจะเลิกล้มความตั้งใจไปเลยทีเดียว ก็ไม่อยากจะทำต่ออะไรเงี้ยเนาะ บางทีก็จะรู้สึกเกลียดนะครับ แล้วก็ผ่านมาตั้งหลายปีนะครับ เอ่อ เราก็ใช้เวลานานพอสมควรกว่าที่เราจะ เอ่อ คิดว่าตัวเองหรือว่ามั่นใจในการสื่อสารกับคนทั่วๆไปในชีวิตประจำวันได้นะครับ หรือเวลาไปทำงานหรือว่า เอ่อ ไปเจอผู้คนตามงานเลี้ยงหรือว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยก็จะใช้เวลานานมากกว่าที่จะ เอ่อ มีความมั่นใจพอสมควรที่จะเข้าไปพูดคุยทักทายกับคนอื่นๆคนอื่นๆ แล้วก็คิดว่าตัวเองพอที่จะสื่อสารพูดคุยรู้เรื่องนะครับ คือจริงๆแล้วของแบบนี้มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่เราจะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ เอ่อ ความตั้งใจในการฝึกฝนแล้วก็ประสบการณ์ด้วยนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ เราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่า เราเอ่อจะเอาอะไรจากการเรียนในแต่ละครั้งของเรานะครับ เพราะว่าอย่างที่เคยพูดพูดไปในคลิปก่อนนะครับว่า ในการเรียนภาษาเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเรียนหลายๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียน การอ่าน การฟัง หรือว่าการพูดอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เอ่อมันก็จะมีอีกหลายๆด้านที่เราจะต้องเรียนตัวอย่างเช่น ทางด้านไวยากรณ์หรือ grammar นะครับ หรือว่า ในภาษาเยอรมันเนี่ยก็คือ Grammatik อย่างเงี้ยเนาะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังจะต้องมีคำศัพท์ที่เราจะต้องเรียนรู้ ท่องคำศัพท์ ท่องความหมาย แล้วก็จะต้องมี ทักษะในการออกเสียงด้วยนะครับ ก็จะต้องมีการฝึกพูดอย่างเงี้ย นอกจากจะฝึกพูดแล้วเราก็จะต้องฝึกฝึกฝึกฟังด้วยนะครับ จากคนอื่นว่าเขา มีการออกเสียงกันยังไง แล้วเราก็จะต้อง ฝึกออกเสียงตามอย่างนี้เป็นต้นเนาะ หลังจากนั้นแล้วเมื่อเราจำได้ว่าการออกเสียงเป็นยังไงนะครับ เราก็จะสามารถอ่านเองได้อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ เราก็ต้องมาดูด้วยฝึกอ่านด้วยเหมือนกันนะครับ ฝึกอ่านอ่านแล้วก็จะต้องจำว่าเอ่อแต่ละคำนั้นสะกดยังไงก็ จะต้องมาฝึกเขียนด้วยอีกนะครับ เพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่ามันมีหลายด้านมากที่เราจำเป็นที่จะต้องฝึก ไปทีละอย่างนะครับเอ่อหรือว่าใครที่สามารถฝึกไปพร้อมๆกันเนี่ยก็จะดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่า มันยากมากนะครับที่จะฝึก หลายๆด้านหลายๆทักษะไปพร้อมๆกันเลย ทีเดียวเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะต้อง กำหนดเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจนนะครับว่า ในการเรียนแต่ละครั้งของเราเนี่ยเราต้องการที่จะเอาอะไรหรือจะเอาจุดไหนก่อนนะครับ ทางที่ดีแล้วนั้นเนี่ย เอ่อเราควรที่จะบอกเอ่อครูผู้สอนหรือว่า คนที่ติวให้เราเนี่ยไป ด้วยเลยก็จะดีนะครับแล้วเพราะว่าเพื่อว่า เอ่อจะได้สอนให้ตรงจุดแล้วก็ถูกจุดเอ่อตามที่เรา เอ่อตั้งใจเอาไว้แล้วก็ ค่อยๆกลับมารื้อมาเคลียร์หรือว่าเพิ่มเติมไปทีละนิดทีละนิดทีละด้านทีละด้านนะครับ น่าจะดีกว่าถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน แบบนี้นะครับแล้วก็สื่อสารสามารถสื่อสารให้กับคนที่สอนเราได้ว่า เราต้องการที่จะเอาอะไร ในการเรียนการสอนของเราครั้งนี้นะครับมันก็จะได้ ตรงจุดแล้วก็เอ่อ พึงพอใจประสบความสำเร็จไปทั้งสองฝ่ายนะครับ ผู้เรียนก็ได้สิ่งที่เขาตั้งใจเอาไว้ ผู้สอนก็จะได้มีความสุขว่าได้ประสบความสำเร็จในการสอนของตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่า เอ้ย มานั่งวิพากษ์วิจารณ์กันว่า อา สอนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ครูผู้สอนก็มานั่งคิดในใจว่า เอ๊ะ อะไร สอนไปแล้วไม่รู้เรื่องไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย คือมันอาจจะเป็นที่เป้าหมายวัตถุประสงค์ในการเรียนของการสอนของเราไม่ตรงกันแบบนี้มากกว่านะครับ คือเวลาเราไปเรียนในห้องเรียนทั่วๆไปนะครับ มันก็มีหลายคนจากหลายที่หลายประเทศ หรือว่าถ้าเป็นที่เมืองไทยก็จะ เอ่อ เคยชินกับการเรียนการสอนในโรงเรียนของเรามานะครับ ก็คือครูเขาก็จะพยายามสอนเรา เอ่อ ทีละด้านทีละด้านหลายๆด้านสลับกันไปมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอ่อ เราก็นึกขึ้นมาได้นะครับ ตอนที่เราไปเรียนตอนแรกๆสมัยนั้น เหมือนที่เราเคยเล่าให้ฟังว่าเราเคยเรียนภาษาอังกฤษมาเนาะ แล้วเราก็จำได้ว่าในการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยไวยากรณ์หรือ grammar หรือ เอ่อ grammatic เนี่ยมีความสำคัญแล้วก็จำเป็นมากที่จะทำให้เราพูดได้ถูกโครงสร้างของประโยค แล้วก็สื่อสารในชีวิตประจำวันได้รู้เรื่องนะครับ แล้วก็คือมันเป็นการบ่งบอกถึง เอ่อ ระดับความรู้ ระดับการเรียนของเราด้วยนะครับ ถ้าเราสื่อสารได้ตรงแล้วก็ถูกต้องตามไวยากรณ์เนี่ย ไม่ใช่แบบพูดมาทีละคำทีละคำ แล้วก็ เอ่อ ห้วนๆตัดมาทีละคำทีละคำอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าวัฒนธรรมของเราคนไทยเนี่ยชอบล้อเลียนกันอะไรเงี้ย ถ้าใครพูดภาษาอังกฤษหรือว่าพูดภาษาต่างชาติงูงูปลาปลาเนี่ย เราก็จะรู้ได้ว่าคนนั้นทำอะไรมาหรือว่าเรียนอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ แต่หมายถึงว่า อืม อันนี้คือแบบเขาเรียกอะไร เป็น แบ็กกราวด์หรือว่า เอ่อ พื้นหลังที่มันประกอบมาทำให้เราคิดแล้วก็ อืม มีความคิด เอ่อ ฝังลึกอยู่ในหัวว่าการเรียนไวยากรณ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ แค่นั้นเองนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ขายหน้าเวลาที่เราพูดภาษาต่างชาติกันนั่นเอง นี่คือมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อย่าว่า อย่า อย่า อย่าว่ากัน แล้วก็อย่าเอาไปคิดมาก คือมันเป็นการยกตัวอย่างเฉยๆ ว่าเพราะอะไรเราจึงคิดแบบนี้ อะไรอย่างนี้ แล้วก็คือจะบอกว่าเราไปช่วงที่เราไปเรียนตอนแรกๆเนี่ย เอ่อ เราก็คิดว่าไวยากรณ์เนี่ยมันมีความสำคัญไง แล้วเราก็ตั้งใจที่จะเรียนไวยากรณ์ เอ่อ ให้ได้ก่อน แต่ว่าเวลาเราไปเรียนในห้องเนี่ย ครูเขาก็จะอัดหลายๆด้านไง มาทั้งความ มาทั้งคำศัพท์ การอ่าน การพูดคุยอะไรเงี้ย ทีเดียวเลย เสร็จแล้วทีนี้เราก็เครียด เพราะมันไม่ตรงกับความต้องการของเรา เพราะเราต้องการที่จะเรียนไวยากรณ์ คือไวยากรณ์มันก็จะเหมือนกับที่เราเรียนในห้องเรียนที่หลายๆคน คือพ่อแม่หลายๆคนอาจจะตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ลูกกูเป็นอะไร เอ่อ ทำข้อสอบก็ได้คะแนนเยอะมากมายทุกที หรือว่าบางคนก็ได้คะแนนเต็ม แต่เวลาไปพูดกับฝรั่งจริงๆเนี่ย พูดไม่ค่อยได้เลยอะไรเงี้ย คือมัน อืม ถ้าเขาไม่เคยเรียนเขาก็จะไม่รู้ไงว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะว่าเวลาเราทำข้อสอบเนี่ย มันอาจจะเป็นข้อสอบไวยากรณ์ไง แล้วก็ <laughs> ไวยากรณ์เราก็อาจจะแบบถูกเป๊ะอะไรเงี้ย แต่เวลาไปพูดในสถานการณ์จริงมันต้องลื่นไหลไปตามสถานการณ์ไง มันจะต้องมาทีเดียวทั้งหมด ไม่ได้แบบมานั่งคิดถึงไวยากรณ์อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้คือแบบตัวอย่างที่เราพอจะคิดได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องความตั้งใจแล้วก็เป้าหมายในการเรียนของเรา ก็หวังว่าคลิปนี้คงพอจะช่วยได้บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อย เอ่อ สำหรับคนที่คิดว่า เอ๊ะ เรียนภาษาเยอรมันยากจังเลย ทำยังไงดีนะครับ ก็คือสรุปว่าเราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ ว่าเราจะเรียนครั้งนี้ ไปเพื่ออะไร แล้วก็เราจะเอาอะไรจากการเรียนครั้งนี้ของเรานะครับ แล้วก็สื่อสารออกไปให้ตรงจุด ให้ตรงความตั้งใจ แล้วก็ให้ผู้สอนของเราเนี่ยรู้นะครับ ว่าเราต้องการที่จะอะไร เขาจะได้จัดให้เราได้ถูกต้องตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็จะได้แฮปปี้มีความสุขกันไปทั้งสองฝ่าย แค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เอ่อ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตาม แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เอ่อ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ